สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามที่ผมได้ได้รับเป็นคำถามค่อนข้างบ่อยนะก็คือพี่ combo ยังไงพี่ผม combo แล้วทำไมถึงผมทำ damage ไม่ได้เท่าพี่แล้วก็อะไรอีกมากมายเกี่ยวกับการ combo นะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าการ combo แบบนี้เอาไปใช้จริงลำบากย้ำว่าลำบากไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เอาไปใช้จริงลำบากไม่แนะนำนะฮะเอาไปใช้จริงหมายถึงเอาไปใช้แบบเล่นแบบประจำวันหรือเอาไปเล่นแบบ co-op หรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดอยากลองก็ลองดูได้นะเพราะมันเป็นอะไรที่อลังการดีแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะส่วนตัวแล้วนะครับและ damage นี้ก็คือเป็น damage หลักแสนถึงล้านนั่นเองนะครับแต่ก็คือออกแนวเป็น build showcase ซะมากกว่านะ showcase แบบ damage อลังการงานสร้างนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ติดตามผมอยู่นะครับล่าสุดผมก็เพิ่งทำ damage หลักล้านได้แล้วนะครับตามเป้าหมายของผมเลยนะคือผมมีเป้าหมายที่จะทำเกินล้านตั้งแต่ผมมีชาย สี่หกนะครับแต่ก็ไม่เคยทำได้สักทีจนกระทั่งหูเถ่ามา <laughs> นี่เลย หนึ่งจุดสองสี่ ล้านนะครับ หนึ่งจุดสองสี่ ล้าน เพราะหูเถ่าเลยก็ <sighs> รู้สึกดีเหมือนกัน แต่ก็นะแต่ก็นะแต่ก็นะข้ามเรื่องนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการ combo กันนะว่ามีอะไรที่เป็นจุดสำคัญมากเกี่ยวกับการ combo นะครับแล้วก็มีตัวละครไหนบ้างที่สามารถเสริม combo ได้ค่อนข้างดีบ้างนะครับซึ่งผมก็จะพูดเป็นแนวทางของซะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะเพราะบางตัวนะครับย้ำว่าบางตัวมันจะมีการ combo ที่แตกต่างจากตัวอื่นๆไปเลยเพราะว่าหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นธาตุหินเองหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งอาจจะมีตัวละครอื่นๆที่ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะให้อุกาบาตของจงหลีแรงนะครับเราไม่สามารถใช้ซูโครสได้นะฮะเพราะซูโครสจะไปเสริมชำนาญธาตุซึ่งจะทำให้ ulti ของจงหลีนะฮะไม่ได้แรงขึ้นแต่โล่จะถึกขึ้นแทนอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาพูดกันอีกทีนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอพูดถึงตัวละครหลักๆเลยนะที่มีผลในการ combo ค่อนข้างสูงนะครับมีผลมากๆและมีผลในหลายๆ setup เลยนะครับตัวแรกเลยโมนาบอกไว้ก่อนว่าโมนาจะเป็นหนึ่งตัวที่เล่นในบทบาทที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะ ulti ของนางนะครับ ulti ของนางเมื่อเรา up มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเราจะได้โบนัส damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโบนัส damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับไม่เกี่ยวข้องกับฟองสบู่ของนางนะครับอันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งเลยนะและมีหลายๆคนที่ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ ulti ของนางอยู่นะแต่ว่าขอบอกไว้คร่าวๆก่อนนะครับว่า ulti ของโมนามีอยู่สองส่วนส่วนที่เพิ่ม damage และส่วนที่ทำ damage จริงๆนะครับซึ่งส่วนที่เพิ่ม damage ก็คือมันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่ตัวละครศัตรูนั้นได้โดน ulti ไปเลยนะก็คือมันเกิดขึ้นทันทีแล้วก็จะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีสูงสุดนะครับและไอ้ส่วน damage ก็คือเกิดขึ้นจากฟองสบู่นั่นแหละแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราจะ combo ด้วยโมนา เราก็จะต้องระวังเรื่องฟองสบู่ด้วยนะครับ เพราะมันจะทำให้ combo เราอาจจะพังก็ได้ หรือว่า combo เราอาจจะแบบไม่ perfect อย่างที่คิดไว้ เพราะว่าฟองสบู่เมื่อเรากดใช้หรือว่ากดระเบิดมันอ่ะมันก็จะมีธาตุน้ำแปะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังข้อนี้ด้วย ตัวที่สองนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นทางด้านของซูโครสนะครับซูโครสเองมีประสิทธิภาพในการเพิ่มชำนาญธาตุและลดต้านทานธาตุให้กับศัตรูนะครับเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น talent เองหรือ skill เองนะครับใช้ได้ค่อนข้างดีและเป็นอีกหนึ่งตัวที่จำเป็นมากๆในการ combo ให้แรงจริงๆนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับการเพิ่ม crit damage การเพิ่ม attack อะไรก็ว่าไปมันจะอยู่ในจุดที่แบบว่ามันเพิ่มแบบไม่ได้เพิ่มเยอะแบบตอนแรกเพิ่ม สิบ หน่วยอาจจะแบบเฮ้ยเพิ่มขึ้นตั้งหลายเปอร์เซ็นต์แต่หลังๆแล้ว พอมันอยู่จุดจุดหนึ่งแล้วนะครับการเพิ่ม crit damage นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอีกนิดหน่อยๆมันอาจจะไม่ได้เพิ่มอะไรขนาดนั้น ก็เลยมาเพิ่มทางด้านของ Elemental Mastery หรือชำนาญธาตุดีกว่า เพราะตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวคูณหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเสริม damage ได้ดีมากๆนะครับ และทำไมต้องเป็นซูโครสอ่ะเพราะหนึ่งเลยซูโครสเป็นตัวธาตุลมที่ใส่ Artifact ธาตุลมได้ดีมากๆนะครับ และ Artifact ธาตุลมก็ค่อนข้างโกงอยู่แล้วนะ ลดต้านทานให้กับธาตุที่ผสม สี่สิบเปอร์เซ็นต์โคตรโกงและดีมากๆนะครับบวกกับการที่ว่า talent ของนางก็เสริม Elemental Mastery แล้วก็ชำนาญธาตุแหละ แล้วก็ลดต้านทานนู่นนี่นี่นั่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ combo แล้วใช้ได้ดีมากๆนะครับ และตัวสุดท้ายแล้วนะครับในการ combo จริงๆ ก็จะเป็นทางด้านของ Bennett Bennett เองมีประโยชน์ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ulti ulti คือจุดหลักๆของตัว Bennett เลยนะครับ การเพิ่ม Attack จาก Base Attack เนี่ยแหละ เพิ่มได้เยอะมากๆ ย้ำว่าเยอะมากๆนะครับ ให้กับตัวละครตัวที่เราจะทำ damage ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้น Bennett เองก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเสริมให้ damage ได้สูงมากๆ และยิ่งถ้าเกิดเราเล่นเป็น สอง ไฟนะครับ หรือก็คือเราจะเอา damage เป็นตัวไฟ หรือก็คือเราจะเอาตัวไฟมาเป็นตัว showcase นะครับ บอกเลยว่าจะเสริมได้อีกเพราะชำนาญธาตุด้วยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะ การที่เรา ulti ด้วยน้องใช่ไหมครับ เราก็สามารถใช้เซต Noblesse ก็ได้เหมือนกันครับ จะช่วยได้เยอะมากๆเหมือนกัน เพราะน้องเองก็ไม่มีเซตไหนแล้วที่จะเสริม damage ได้ดีเท่า Noblesse นะครับ แต่ทางด้านของอาวุธของน้องเองนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเป็นอาวุธที่มี base ที่สูงนะครับ ย้ำว่าต้องสูงนะถึงจะเพิ่มได้จริง ๆ แบบเยอะจริง ๆ นะครับ เพราะว่า ulti ของน้องจะเพิ่มจาก base เท่านั้น หรือก็คือเลขขาจากตัวละครและอาวุธเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆ และอีกหนึ่งส่วนนะครับเกี่ยวกับอาวุธนะครับที่จะใช้จริงๆนะสำหรับ สอง ตัวนี้นะครับโมนาหรือซูโครสนะครับ อันนี้ผมลืมพูดไปเลยก็คืออาวุธนะครับจริงๆแล้วเราสามารถใช้สมุดมังกรให้กับโมนาหรือซูโครสก็ได้นะครับถ้าเกิดเราอยากจะ combo กันจริงๆนะแต่ใช้แค่เล่มเดียวพอนะครับเพราะว่าการใส่สองเล่มมันจะไม่มีผลนะครับเพราะฉะนั้นใส่แค่เล่มเดียวและพยายามใส่ตัวที่เราจะเปลี่ยนก่อนไปตัวละครหลักของเรานะฮะและถ้าเกิดสมมุติเราใส่ให้กับโมนาใช่ไหมซูโครสเองก็ยัดหนังสือ ธาตุไปเลยครับ จะช่วยได้เยอะมากๆ จะช่วย boost ให้แรงขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ามันจะมีอันที่แรงกว่านะครับ แต่มันก็มีแต่อยู่นะ <laughs> มันจะใช้ยากนิดนึง เพราะมันจะสุ่มนั่นเองนะครับ ก็คือทางด้านของ The Visit The Visit จะเพิ่มชำนาญธาตุให้ สี่ร้อยแปดสิบ หน่วย แต่มันก็จะสุ่มใน หนึ่ง ใน สาม อันนี้นะครับ stat หนึ่ง ใน สาม อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเสี่ยงดวงกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสี่ยงดวงก็ใช้ที่ไปเลยครับ Sacrificial ใช้ง่ายครับ ตรงตัวเลยไม่มีอะไรมาก และ สาม ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น สาม ตัวหลักที่เราใช้ซะส่วนใหญ่นะครับซะส่วนใหญ่ย้ำว่าซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเรา combo จริงๆนะครับก็ไม่พ้น สาม ตัวนี้แน่นอนนะครับ แต่ในการ combo จริงๆ เราจะต้องเข้าใจเทคนิคการ combo ด้วยนะครับ เราจะต้องเรียงลำดับให้ถูกนะ ย้ำว่าต้องเรียงลำดับให้ถูก และต้องกดให้เร็วพอก่อนที่ buff ต่างๆ จะหายไปนะครับ อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นซูโครสใช่ไหมครับซูโครสถ้าเกิดเราจะเล่นแบบปัดเฉยๆใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเอา talent talent ติดตัวของน้องนะ อย่างเช่นนี่นะครับ เพิ่มชำนาญธาตุให้ แปด วินาที ทั้ง สอง อันเลยนะครับ แปด วินาทีทั้งคู่เลย แปลว่าอะไร แปลว่าตั้งแต่ที่เรากดท่า E ของซูโครสปัดธาตุนั้นขึ้นไปใช่ไหมครับ เราก็จะต้อง combo ทุกอย่างให้เสร็จก่อน แปด วิ ไม่งั้น buff นี้จะหายไปก่อน และมันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพของ buff buff นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจทุกขั้นตอนนะครับในการ combo ไม่งั้นเราก็อาจจะทำพลาดหรือว่าทำผิดไปก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วนะ อันนี้พูดจากใจเลยนะ มีคนหลายคนที่ทักมาในแฟนเพจของผมนะครับ แล้วก็บอกว่าพี่พี่พี่ผมไม่เห็น combo ได้เลยใช้ตัวตามพี่แล้วนู่นนี่นั่นแล้ว ก็ลอง combo ตามพี่แล้ว แต่ว่าตอน combo จริงๆทำผิดไปค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีหลายขั้นตอนที่ต้องดูอย่างละเอียดนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในแต่ละขั้น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นชายแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าชายก็ใกล้จะเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นตัวชายละกันนะในวันนี้นะครับ และใน combo ในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับ ชายโมนาซูโครสเบนเนตนะ ซึ่งอาวุธที่ผมจะเปลี่ยนก็จะเป็นทางด้านของโมนาที่จะเปลี่ยนออกนะครับ ใช้อาวุธอะไรก็ได้ แล้วก็ซูโครสใส่เป็น Dragon Slayer แทนนะครับ เนื่องจากว่ามัน combo ง่ายกว่านะ เพราะว่าผมจะต้องแปะน้ำนู่นนี่นั่นด้วย และมันมีเหตุผลเพราะว่าชายผม ซี หก แล้วผมไม่สามารถที่จะใช้ตัวชายทำลายเกาะของเจ้าดอกไม้ไฟนี้ได้นะมันก็หลายๆเรื่องแหละ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมลืมพูดไปเลยก็คืออาวุธของตัวละครหลักเรานะฮะ มันจะมีบางอาวุธอย่างเช่นตัวชายนะครับที่ใช้ธนูเป็นหลักใช่ไหม สามารถเปลี่ยนเป็น stringless เพื่อที่จะเอา damage ที่อลังการกว่านี้ได้นะครับ damage ชายที่ผมสามารถทำได้นะตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ หกถึงเจ็ด แสนด้วย stringless นะครับ แต่ใน showcase วันนี้แบบทำให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ผมก็จะใช้เป็น sky half แล้วกัน เพราะมันติดขี้ง่ายแหละฮะก็จะได้ไม่ต้องทำบ่อยเนาะ แล้วก็จะมีทางด้านของ Artifact ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ ulti เป็นตัว Burst ใช่ไหมเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น Noblesse ก็ได้นะครับ ก็จะดีกว่าด้วยซ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ เราจะใช้เซตนี้แหละ กราดีสองแล้วก็น้ำสองทำคำๆเนาะคำๆไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็กินอาหารไปหน่อยก็ได้มั้งหรือจะไม่กินดี อ่า งั้นเรากินเป็น crit rate เฉยๆก็ได้ครับ เราจะไม่เอา damage เสริมนะ อันนี้คือ damage pure ๆเลยนะฮะ ไม่เอา damage เสริม เอาแค่ crit rate ก็ได้ crit rate ให้มันติด cri เยอะๆหน่อย อันนี้เพิ่ม อันนี้เพิ่ม crit damage อันนี้ อ่า อันนี้ crit rate เฉยๆนะฮะ crit rate ก็จะอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะอ่ะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องติด crit แล้วแหละจังหวะนี้นะครับ ก็สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ต่อจากนี้ก็คือการเข้าไปใช้โมนาทำลายเกาะของตัวมอนก่อนนะครับ พอทำลายเกาะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตัวมอนก็จะมีติดธาตุน้ำอยู่ ซึ่งผมจะสลับเป็นตัวซูโครสเพื่อที่จะปัดน้ำขึ้นนะครับ ให้ boost ธาตุน้ำหรือก็คือเพิ่มชำนาญธาตุให้กับธาตุน้ำนะครับ แล้วเปลี่ยนไปเป็นชายเพื่อที่จะเอา buff ของหนังสือมังกรจากซูโครสนะครับ แล้วจากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนกลายเป็นโมนาเพื่อที่จะ ulti กรตามด้วย ulti ของเบนเน็ตเพื่อที่จะลบล้างธาตุน้ำของ ulti โมนาและให้ติดไฟนะครับ แล้วจากนั้นก็ไปที่ทาทาเกลียใหม่เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยปาดนะครับ การปาดระหว่างที่ monster ติดไฟอยู่ก็จะทำ damage เพิ่มอีก สอง เท่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนจะต้อง perfect และจะต้องดูให้ดีๆนะครับว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า อย่าลืมแปะธาตุตรงข้ามด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ damage เสริมขึ้นไปอีกนะ ก็ลองเลยแล้วกัน โบ๊ะบะโบ๊ะ
運命よ、
โบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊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 ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะแตกสิเออปัดน้ำ
水面に映るのです。吸引テスト開始。
เปลี่ยนมาเป็นชายเปลี่ยน
運命よ、ここにいでよ。
ulti ตีให้ติดนะติดธาตุไฟตามด้วยปาดชึบอ่าสี่แสนนะครับ อันนี้คือสี่แสนแบบไม่ได้ buff อะไรเยอะแยะ ไม่ได้กินอาหารที่จะเพิ่ม damage ไม่ได้เปลี่ยนเซตไม่ได้ใช้ธนู stringless คืออันนี้คือเซตปกติเลยนะครับ ย้ำว่าปกติที่ผมใช้กับชายปกติทุกอย่างเลย แค่เพิ่ม crit rate ให้มันสูงๆเฉยๆแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้ว talent ผมก็ สิบสามนะฮะเพราะผมบ้าพลังเลยจริงๆ ไม่ควร up สิบสาม ตรงนี้นะ มันควรไป skill E นะฮะ แต่นั่นแหละ ก็ combo โดยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักๆเลยที่ควรรู้ไว้ก็คือมีโมนาซูโครสเบเนตใครที่อยากทำแบบ showcase บ่อยๆ แบบได้หลายๆตัวนะครับ สาม ตัวนี้จะช่วยในการ showcase ได้หลายตัวเลยนะครับหลายตัวจริงๆ แต่ว่ามันจะมีบางกรณีอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอาจจะต้องดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พึ่งทีมอื่นนะ แต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นเฉพาะตัวนะครับ แต่โดยหลักๆ แล้วตัวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งอะไรพวกนี้จะวนเวียนอยู่กับ สาม ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองประยุกต์ใช้ดู แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เรียงลำดับ combo ให้ ดีๆ ทุกอย่างมีส่วนสำคัญและต้องดูธาตุที่มอนติดอยู่ด้วย และการผสมธาตุนั้นเองก็ควรดูดีๆนะครับ ว่าเราผสมธาตุอะไรไปอะไรยังไงด้วยนะ อย่าลืมนะครับเรียงลำดับให้ถูกมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับผมเห็นหลายคนแล้วแหละที่นั่นแหละทักมาแล้วก็เรียงลำดับผิดนะครับมันก็เลย damage ก็เลยไม่ได้สูงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องเรียงลำดับให้ถูกนะถึงจะได้ perfect และก็ต้องเร็วด้วยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอมโบที่เพื่อนๆได้ถามมาค่อนข้างเยอะนะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเผื่อว่างๆ ผมจะไปไล่ตอบให้หมดนะฮะ แต่ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่อยากจะทำคอมโบหลักแสนหลักล้านนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้